อร่อยไหมครับ
อร่อยค่ะเขาขายตั้งแต่ใหม่อ่ะ
<laughs>
<laughs> เขาจะเอาไปโปรโมทให้
มา
ขาประจำ
ใช่ ขอบคุณครับผมถ้าไงผมฝากร้านด้วยนะครับร้านขนมไข่นายอ้วนนะครับอยู่หน้าเจริญกรุง81ซอยบางขวางนะครับ
ขอบคุณครับ มาช้าอดกิน
มาเช้าอดกินใช่
<laughs> มาช้าอดกิน
นี่มา3 อาทิตย์แล้ว
มา
<laughs> เพิ่งจะได้กิน
ตั้งแต่6 โมงเช้าถึง4 โมงเย็นนะครับ มาได้เลยครับผม
สวัสดีจ้า วันนี้ เราพามากินขนม ห้ามพลาด อยู่ถนนเจริญกรุงนะจ๊ะ ร้านชื่อเดี๋ยวนะ ขนมไข่คุณอ้วน นะจ๊ะ อยู่ปากซอยเจริญกรุง81มาอยู่ตรงหัวมุมเลยมาไม่พลาดแน่นอน โอเค ร้านนี้เด็ดนะ ขนมกรอบนอกนุ่มในกระซิบบอก โอเค มาดูจ้ะ โอเคอันนี้คือเฮียอ้วนนะจ๊ะ
สวัสดีครับ
เฮียอ้วนขายอยู่นี้มากี่ปีแล้วจ๊ะ
ทั้งหมดผมขายมา14 ปี
โอ้
แต่ร้านอยู่มาทั้งหมด40 ปี
ขายมาตั้งแต่รุ่น
รุ่นแม่
แม่ขายก่อน
ใช่
แล้วก็เฮียอ้วนมาสืบทอดกิจการ
แล้วก็มา ต่อเป็นมือที่3
ขายทุกวันหรือเปล่าจ๊ะเฮียอ้วน
ขายทุกวันครับจนกว่าจะ ตัวเองจะเหนื่อย
จนกว่าตัวเองจะเหนื่อยแล้วกี่โมงถึงกี่โมง
จนกว่าจะเหนื่อย 6 โมงเช้าถึง4 โมงเย็น
โอ้ขายแต่เช้าเลย ถ้าใครจะมาใส่บาตรอะไรอย่างเงี้ยแถวนี้ก็มาซื้อของ
มาอุดหนุน
มาอุดหนุนแล้วก็ไปใส่บาตรได้เนาะ
ครับ
ร้านนี้เฮียอ้วนขายยังไงเอ่ย
ถ้าที่ร้านเป็นธรรมดาจะเป็นถุงละ10 บาทถ้าเป็นลูกเกดจะ8 ชิ้น20
ลูกเกด8 ชิ้น 20ถ้าธรรมดาคือถุงละ10 บาท10 บาทนี่กี่ตัวเฮียทำไมถูกจัง
มี5 ตัวครับเดี๋ยวผมจะทำให้ดู
อันนี้คือถุงละ10 บาท กริบ
อันนี้
อันนี้คือ10
ลอง
บาทจ้ะ
อันนี้คือถุงละ20เป็นลูกเกด
อันนี้ คือ8 ชิ้นอันนี้คือ10 บาท5 ชิ้นอันนี้ลูกเกด
8 ชิ้น20
พิเศษขึ้นมาหน่อย8 ชิ้น 20
เป็นลูกเกด
ราคาย่อมเยา อร่อย ว้าว ได้แล้วขนมไข่เฮียอ้วนมาชิมกัน นี่เรามาเป็นเตาสุดท้ายเลยเนาะแล้วก็ ตอนที่มาบอกตอนที่มาเหมาเขาเนี่ยคือคนเดินมาหาตลอด ขนมไข่ยั่ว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  กรอบนอกนุ่มใน เนื้อฟูฟู ไม่หวานมาก ชอบตรงนี้ ถ้า
มีแต่ธรรมดานะ
ได้ชานมไข่มุกสักแก้วนึงนะ เลิศเลย ดูเนื้อข้างใน
มีแต่ธรรมดานะ เฉพาะไม่กี่วันนี้เองนะเพราะว่า มันช่วงล็อกดาวน์ เขาก็เลยแห่มาซื้อกันเต็มไปหมดเลย
มาเราไม่ค่อยได้ทานใช่ไหมครับ
เอาครับ แบบลูกเกด
โอเคตะกี้เป็นแบบธรรมดานะจ๊ะ อันนี้เป็นแบบลูกเกด ลูกเกดก็นี่ เวลาเคี้ยวแล้วมันก็จะมีอะไรให้เคี้ยวเยอะ กว่าธรรมดานึงเนาะ บอกได้คำเดียว very good แวะมาอุดหนุนกันนะจ๊ะเฮียอ้วนขนมไข่ปากซอยเจริญกรุง
81
81ขายทุกวันตั้งแต่6 โมงเช้าจนถึงบ่าย4 โมงเย็นแต่ว่า อย่ามา4 โมงบ่าย4 โมงนะ บางทีบ่าย2 โมงก็จะหมดแล้วเนี่ยวันนี้มาบ่ายโมงตอนนี้บ่ายโมง 19 นาที เฮียกำลังเก็บร้านแล้วจ้า เพราะฉะนั้นมาช่วงเช้าชัวร์สุด
ครับ
โอเค เฮียฝากร้านหน่อยจ้ะ
ถ้าไงผมฝากร้านด้วยนะครับร้านขนมไข่นายอ้วนนะครับอยู่หน้าเจริญกรุง81ซอยบางขวางนะครับ
มาช้าอดกิน
มาเช้าอดกินใช่
<laughs> มาช้าอดกิน
นี่มา3 อาทิตย์แล้ว
มา
<laughs> เพิ่งจะได้กิน
ตั้งแต่6 โมงเช้าถึง4 โมงเย็นนะครับ มาได้เลยครับผม
จ้ะ